สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นทุเรียนค่ะ อายุปีกว่าแล้วนะคะ ได้แค่นี้เอง หน้าฝนดูแลยากมากค่ะ ดูปลายยอดเขา ที่แม่อิ๋วดูคลิปของ คนอื่นเนาะเขาว่ามันเป็นเหมือนยอดมันเป็นก้านธูปมันก็เป็นจริงอย่างเขาว่า แล้วก็ ใบโดนแมลงกัดเยอะมาก ลำต้นดูไม่สวยเลยค่ะ แต่เขาก็ยังไม่ตายก็ดูแลกันต่อไปนะคะ สำหรับต้นนี้เป็นต้นที่แม่อิ๋วปลูกแล้วสวยที่สุดแล้ว ต้นของเขายังไม่พบว่าเป็นเชื้อรานะคะ ยังไม่เป็นเชื้อราเลย ยังแข็งแรงอยู่ แต่ว่าไม่รู้เขาจะสู้กับแมลงอะไรได้หรือเปล่า ลำต้นถือว่าใหญ่ก็ใหญ่อยู่นะคะ ใหญ่แล้ว ใบก็ร่วงเยอะมากเลยค่ะ หน้าฝน แต่ก็มีผลิใบ ใหม่ ต่อยอดใบใหม่ แต่ว่า มันดูไม่สวยค่ะ ก็ดีใจที่เขายังไม่ตายให้ ดูแลกันต่อไป อันนี้เพิ่งจะรดจุลินทรีย์ให้เขานะคะ ใบดูแห้งๆ แต่บริเวณพื้นแม่อิ๋วก็ใส่ปูนขาว ช่วยด้วยนะคะ กลัวว่าดินมันจะแข็งจนเกินไปค่ะ ก็เลยใส่ปูนขาว เพื่อให้ข้างล่างมันร่วนซุยแล้วก็ สมดุลของกรดด่างของดินด้วยนะคะ ก็เลยใส่ปูนขาวรดไปด้วย ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มเติมค่ะ ต้นยังไม่ตายแต่ก็ ไม่ค่อยสวย เดี๋ยวแม่อิ๋วพาไปดูอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นทางนี้นะคะ ต้นนี้แต่เดิมเขาดูสวยมากผลิใบ แต่ตอนนี้ค่ะ ดู แมลงกิน ใบคงจะอร่อยมากค่ะ แมลงกินเยอะมาก แมลงแล้วก็มีมดขึ้นมาอยู่ด้วย ทำรังอยู่บนนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ เห็นมดไหมคะ สำหรับต้นนี้เขาเป็นเชื้อรา เดี๋ยวแม่อิ๋วให้ดูเชื้อราว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ เป็นเชื้อราแล้วนะคะนี่ แล้วก็มีมดไต่ขึ้นไต่ลง ไอ้ลำต้นต้นก็ไม่สวยอยู่แล้วเนาะ มดก็ยังชอบมาอยู่ นกก็ชอบมาเกาะ <laughs> ได้ขนาดนี้เลยค่ะ เขาว่าทุเรียนปกติมันจะแตกยอดหน้าร้อนนะคะ ไม่รู้จะรอดให้หรือเปล่า ไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ยังไม่ค่อยต่อยอดเลย ใบ แต่ว่าช่วงนี้เขาเริ่มมีแตกกิ่งละ นี่ค่ะ เชื้อราเต็มเลยนะคะ เชื้อราเต็มลำต้นเลย เขาก็สู้ให้เราจนเนาะยังไม่ตาย ก็ดูแลกันต่อไปอีกไป จ้ะสำหรับคลิปนี้แม่อิ๋วก็พามาดูต้นทุเรียนหน้าฝนนะคะ ประคับประคองกันเต็มที่ ไม่รู้ว่าจะได้สักแค่ไหน ค่ะยังไงก็แม่อิ๋วจะเอาถ่ายมาให้ดูอีกนะคะ แล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ